เดี๋ยวดู skill การขับรถลุงลากาแล้วกัน แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยแก navigator หายอุ้ย ลุงลากาจะบอกให้นะการขับรถเนี่ยอย่ามัวแต่ดูจอดูโทรศัพท์นะง่วงไม่ขับนะครับอืมง่วงไม่ขับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นลุงขับให้ดูนี่ อันนี้ขูดนิดหน่อยไม่เป็นไรขูดนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นเรื่องปกติ ฮัลโหลครับ dacapo ซ่าคอมเมนีครับว่าไงอ๋อกำลังขับรถไปส่งครับตอนนี้อ๋อครับผมครับครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวรีบไปส่งนะครับตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยครับอืม โอเคโอเคครับครับผมครับครับครับแหมเขาเร่งแล้วเราต้องรีบขับหน่อยละ
คุณเต็มไปนับสิบ
เวลาเขาจะแซงเราต้องบังนะบังอย่าให้เขามาแซง <laughs> เราต้องขับรถเนี่ยคอมสองเลนอย่างนี้ นี่นี่นี่เห็นคันนี้คันนี้เขาจะเขาจะแซงเราเนี่ยเราต้องซิกแซก เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยทำให้เขาสับสน เฮ้ยเจอเจอเพื่อนร่วมทางแล้วทำอย่างเงี้ย ไปไหนหนุ่ม ส่งของมาเฮ้ยส่งเมืองไหนอะข้างๆเฮ้ยเฮ้ยลงลงส่งเมืองไหนเขาไม่ตอบเลยเว้ยเพื่อนร่วมอาชีพไม่มีความเฟนลง friendly กันเลย donate คืออะไรนะเหมือนโดนัทไหม เอาหนึ่งครับ เดี๋ยวเวลาเข้าซ้ายเดี๋ยวลุงเปิดนี่ นี่หรือแซงเนี่ยแซงซ้ายอย่างนี้แล้วก็หันไปแล้ว ขับรถเลยเว้ย เฮ้ยขับรถภาษาบ้าเลยวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนะมึงเดี๋ยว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 ฮะยังไงเนี่ยเรียกประกันมาเลย ฮัลโหลอ๋ออ้าวพูดถึงอ่ะพอดีเลยยายเหรอ เนี่ยฝนจะตกอยู่เนี่ยพูดถึงกำลังนินทาถึงเลยเนี่ย เก็บผ้าเก็บผ่อนยังไง เออคึ้มคึ้มมันจะไม่ตกได้ไงอ่ะดูเงยดูฟ้าเนี่ยโอ้ อยู่มากี่ปีแล้วแกจะลงลงยังไม่รู้เรื่องรู้ราวฮะ ไม่ไม่ได้แวะไหนโอ้โหไอ้ครั้งที่แล้วไปผับนิดเดียวไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเออไอ้นี่ก็คิดไปเรื่อยนะอายุขนาดนี้แล้วยังมากลัวอะไรอีกอยู่กันมาป่านนี้แล้ว